สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับพบกับผมน้าหน่อยหัวทิ่ม Fishing นะครับอีกเช่นเคย นะครับวันนี้ผมนะครับมีโอกาสนะครับมาตกปลานะครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเขาเรียกว่าหมู่บ้าน มาบลูกจันเก่านะครับซึ่งก่อนที่จะทำอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับก็ได้มีหมู่บ้านนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการน่าจะเวียนคืนนะครับแล้วก็ มาสร้างเขื่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะมีหมู่บ้านเก่าอยู่นี่นะครับจะมีพวกซาก ปรับหักพังนะครับบ้านเรือนนะครับที่ถูกทุบนะครับ อยู่นะครับถ้าน้ำแห้งทุกๆปีนะครับเราก็จะเจอหมายนี้ นะครับหรือเขาเรียกว่าหมายถนนขาดนะครับหมู่บ้านมาบลูกจันเก่านะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยอง นะครับเดี๋ยวมาลองดู นะครับทริปนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ ช่วงที่น้ำขึ้นนะครับหมายนี้ก็ปลาก็กินดีอยู่ นะครับ ปลายี่สกนะครับที่เขาส่งงานกันก็เป็นเดือนแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวมาลองดูวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมมาถึงเมื่อเช้านี้ยังไม่มีคนเลยนะครับผมคนแรกนี่นะครับกำลังลงเบ็ดนะครับหมายที่ผมตกวันนี้นะครับ ด้านหลังผมจะเป็นโรงสูบนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับตรงแยกพวงมาลัยซอยหนึ่งนะครับตีหาโรงสูบนี่นะครับ หมายที่มาลงในจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับว่าอยู่ตรงไหน นะครับท่านไหนอยากมาลองนะครับก็ แนะนำสภาพหมายนิดนึงนะครับหมายเนี่ยจะเป็นลานทรายนะครับค่อนข้างจะ ค่อยๆลึกค่อยๆลึกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นปลานะมันกินไกลนะครับต้องบอกเลยปลา กินไกลที่นี่นะถ้าเรายืนตีบนฝั่งนะครับน้ำก็อาจจะประมาณเมตรกว่าๆสองเมตรนะครับเพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับเพราะฉะนั้นหมายนี้ต้องบอกว่าหมายโหดแล้วกันนะครับต้องลงน้ำตีเสมออกนะครับลงไประยะสี่สิบเมตรเนี่ยน้ำยังอยู่เสมออกอยู่เลยครับแล้วก็หวดเข้าไปนะครับแล้วก็ลากคันขึ้นมาตั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะเปียกทั้งวัน นะครับเรือบังคับผมก็มีนะครับแต่ผมไม่ได้ปล่อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะลงตีเลย นะครับเดี๋ยวเผื่อนานา มีนานามาเสริมมาอีกก็ นะครับพอลงตีด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเช้าเย็นกลับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงละนะครับเจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะครับก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับที่คอยติดตามและให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ทางช่องหัวทิ่ม Fishing หรือทางเพจ Facebook นะครับทางเพจเหยื่อหัวทิ่ม นะครับก็ขอขอบคุณเลยที่ไม่ลืมกันนะครับก็นานแล้วไม่ได้ลงคลิป นะครับผมก็จะเริ่มทยอย ลงให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับด้วย อะไรหลายๆอย่าง นะครับเดี๋ยวทริปนี้ก็เฉลยเลยแล้วกันนะครับก็เนื่องด้วยว่าภรรยาผมท้อง นะครับก็กำหนดคลอด เดือนนี้แหละ นะครับก็ไม่ค่อยได้ออกหมาย นะครับผมก็เงียบไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวหลังคลอดลูกแล้วเราก็จะลุยเต็มที่นะครับแต่ เอ่อจะเข้าเดือนมิถุนาแล้วตอนนี้พฤษภานะครับก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับน้ำก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นหน้าฝนจะหาที่ตกปลายากนิดหนึ่งนะครับผมถ้าน้ำขึ้นนะนะครับแต่ถ้าน้ำแห้งอย่างนี้ก็ยังมีพอมีโอกาสนะครับ ตกปลานะครับสำหรับพื้นที่แถวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำดอกกายอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล นะครับผมก็มีนักตกปลานะครับต้องบอกว่า เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผมกล้าพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าแต่ละหมายนะครับหมายไหนดังหมายไหนมีการโพสต์เนี่ย คนโอ้โหอย่างกับมดนะครับบอกจริงๆเลยหาที่ลงยากสำหรับท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่เคยมาที่นี่ นะครับก็ถ้าเคยมานะครับก็จะเห็นบรรยากาศว่าไม่เงียบเหงาจริงๆนักตกปลาเยอะมากนะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นแหล่งนิคมอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นคนนะครับต่างจังหวัดนะครับ ทุกๆแทบเกือบทุกจังหวัดนะครับมารวมกันอยู่ที่นี่นะเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลายามว่างนะครับไม่มีอะไรทำก็ไม่มีโอทีอย่างเงี้ยเขาก็มาตกปลากันมาแคมปิ้งนะครับพาครอบครัวมาพักผ่อน นะครับผมก็ เป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ เคยมาแล้วก็จะเจอ นะครับก็สำหรับที่นี่นะครับหนองปลาไหลนะครับมีหลายหมายมากนะครับแต่ละหมายก็ปลากินไม่เหมือนกันเช่นอยาก ตกปลานิลไซแว้นนะครับไซฝ่ามือนะครับก็ไปท่าล้างรถนะครับปากแพรกอ่อมสี นะครับหรือบางหมายนะครับปลามันไม่ได้กินทั่วนะครับปลากินเป็นจุดนะครับส่วนปลายี่สกนั้นก็กินเป็นจุดเช่นเดียวกันนะครับ ปลายี่สกนะครับเป็นปลาที่ไม่อยู่กับที่ผมบอกอย่างนี้เลยดีกว่าปลายี่สกนะเป็นเป็นปลาเรียกว่าปลาจรดีกว่านะครับ ฝูงย้ายไปที่ไหนนะครับมันก็ไปที่นั่นนะครับอย่างเช่นวันนี้มันกินดีๆนะครับพรุ่งนี้อาจไม่กินเลยสักตัวก็มีนะครับเพราะฝูงมันออกไปแล้วต่อให้ท่านอ่อยยังไงมันก็ไม่อยู่นะครับสำหรับปลายี่สกนะครับไม่เหมือนปลานิลนะครับปลานิลจะกินเป็นร่องเป็นหลุมนะครับเคยเข้ามาหลุมไหนก็หลุมนั้นนะครับจะกินสังเกตดูนะครับเพราะฉะนั้นเข้าหมายได้เข้าจุดได้ตกปลานิลนั้นชัวร์นะครับแต่ตกยี่สกนี้ก็ถือว่าวัดดวง เอาก็แล้วกันนะครับบางที เราได้หมายลงแต่ปลาไม่เข้าก็เหมือนเดิมถ้าฝูงย้ายออกไปแล้ว นะครับสำหรับการตกปลายี่สกนะครับเพราะฉะนั้นการเซตอุปกรณ์นะครับก็มีผล นะครับว่าเราจะตกปลานิลหรือตกปลายี่สกนะครับเราก็เลือกเอานะครับแล้วก็ระยะตี นะครับบางครั้งปลากินไกลมากครับแต่เราตีใกล้ นะครับมันก็โอกาสได้ตัวมันก็น้อย นะครับสำหรับที่นี่ช่วงนี้เขาก็ใช้เรือบังคับกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปลากินไกลก็หย่อน ใช้เรือบังคับนะครับแต่สำหรับท่านไหนไม่มีก็ลำบากนิดนึงผมต้องบอกงี้เลยนะครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เรือบังคับผมจะลงน้ำตีนะครับวัดดวงไปเลยนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ช่างมัน นะครับก็มีแค่นี้เอง นะครับป่ะตอนนี้ก็สายมากแล้วนะไปลุยกันนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับเหยื่อที่ใช้ในทริปนี้นะครับเป็นชุดเหยื่อนะครับหัวทิ่มปลาเกล็ดนะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะครับผม ก็จะมีเหยื่อหัวทิ่มปลาเกล็ดนะครับหัวเหยื่อหนึ่งถุงนะครับแล้วก็รำหอม หัวทิ่มนะครับสามถุงนะครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก็ผสมน้ำตกได้เลยถ้าให้ดีนะครับปั่นหมักไว้หนึ่งคืนยิ่งดีนะครับก็จะได้เหยื่อแบบนี้นะครับผม สามจุดสาม กิโลกรัมนะครับอันนี้ผมปั่นไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับ เหยื่อที่ผสมใหม่นะครับว่าเหยื่อที่ปั่นนะครับกลิ่นจะคนละเรื่องเลยนะครับถ้าเราหมักไว้สักหนึ่งคืนกลิ่นจะหอมนวลเข้ากันดี นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็แบ่งผสมตกทีละนิดแล้วกันนะครับ ตกหมดก็ผสมใหม่นะครับ เนี่ย ก็สำหรับเหยื่อนะครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมก็ ท่านไหนสนใจก็ทักเพจได้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวลองดู ไป ผสมแบบนวดนิ่มเหมือนเดิมนะครับไปไปลุยกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในทริปนี้นะครับผมเน้นตกปลายี่สกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมใช้ตะขอเบ็ดทรงอิสมานะครับเบอร์แปดหรือทิปเท่าทรงคินุเบอร์สามนะครับสาย พี อี สามนะครับชิ่งสี่นิ้วทาบท้ายตะกร้อถึงตะขอเบ็ดนะครับตะกร้อตายแบบนี้เอ็นผมใช้ยี่สิบห้าปอนด์โหลดนะครับส่วนคันก็ใช้ทัวร์นาเมนต์นะครับเวียดสิบห้า สามสิบนะครับลอกเบอร์หกพันเรียวบินะครับนี่ก็อุปกรณ์แล้วก็มีชุดเบสนะครับด้านหลังก็รีวิวอย่างเดียวก็พอ นะครับส่วนตกปลายี่สกนะครับแนะนำนะครับเน้นตะขอลอยนะครับผม ก็ เลือกเม็ดโฟมให้เหมาะสมแล้วกัน นะครับนี้เม็ดโฟมก็ค่อนข้างจะใหญ่ อยู่นะครับผมก็ เลือกเอา นะครับ ปลาที่นี่ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับประมาณมีตั้งแต่สองโลนะครับถึง ตัวใหญ่นั่นแหละแต่ช่วงนี้มันมีปลาตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไซส์ใหญ่อาจจะมีอยู่นะครับ เผื่อหลงมากินนะครับก็นี่นะครับ เกี่ยวเข้าไป จากนั้นนะครับก็ เหน็บนะครับเม็ดโฟมเข้าไป แค่นี้เองนะครับผมไปไปลุยกันครับ สำหรับไม้นี้นะครับต้องลงน้ำหวดนะครับเปียกทั้งวันนะครับท่านไหนชอบลุยแบบนี้นะครับมาได้เลยนะครับไปไปลุยกันนะครับ ลงน้ำไปต้องไกลนะครับน้ำตื้นแค่นี้เอง นะครับโอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้ศึกหนักแน่นอนเหนื่อยนะครับลงน้ำตีนะครับเดินลงไปเนี่ย ระยะสี่สิบเมตรเนี่ยเดินขึ้นเดินลงเนี่ยแล้วเบ็ดหลายคันเนี่ยเหนื่อยบอกจริงๆเลย นะครับหมายนี้ไม่ง่ายเลย นะครับ <laughs> ไปลุยกันต่อนะครับ
เบ็ดน้าน้อย ไม่เห็นนะครับน้าน้อย
กินนะครับท่านผู้ชม
ผมก็ว่าสายรอบทำไมน้าน้อยยืน
ไม่น่าเรามันขึ้นน้ำ ตัวแรกครับมาละเช้านี้ มัวแต่เปลี่ยนเอ็นนะครับคันนู้นเอ็นขาดเกือบหมดแล้ว
ลอยเลย
มา
เออเล็กกว่าฝั่งนู้นนะครับเนาะ
น่าจะคละไว้ครับ อ่ะแต้มแรกมาแล้ว นะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับไม้แรกแต้มแรกนะครับไป ไม้สีขวานะครับไม่รู้ปลากินแต่เมื่อไหร่นะ ว่าไม้ขวานะครับ ไม่รู้กินแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยมัวแต่เดินไปเล่นกับเพื่อนๆตรงนู้นนะครับ สองตัวติดครับ โอ้ไม่อยู่ อยู่ไหม แต้มสามวันนี้นะครับ
แต้มสองกับแต้มสามมาพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวปลาลงกระชังก่อนนะครับผม
ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย นะครับผมกะเพราหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ลมแรงมากนะครับ ผม เนี่ยครับ นึกว่าอยู่ทะเลนะครับ ผม ดูบรรยากาศนะครับ เบ็ดอยู่โน่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ผมค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับ ลมแรงมากนะครับ โอเค
ก็เริ่มมีสมาชิกท่านอื่นๆนะครับ มาตกปลาด้วยนะครับ ให้ดู บรรยากาศฝั่งซ้ายนะครับ ผมนู่นตรงสุดถนนนะครับผม แล้วก็ฝั่งขวามือผมนะครับ ผมมีอยู่หนึ่งท่านนะครับ นู่นนะครับ ไปไกลหน่อย นะครับ ไปผมลุ้นกันต่อครับ
ออกไป รอบหนึ่งแล้วไม่รู้คันไหนครับ กำลังลงไปตีเหยื่อพอดี ว่าคันนี้อยู่ที่นี่ว่าไม่ใช่ เห็นอย่างนี้ ขาว ลาก
โอ้ตัวสวยอยู่
แต้มสี่วันนี้นะครับบ่ายเริ่มมีตัวกินแล้วนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับมีตัวอีกหรือเปล่า กินแล้วครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่มากนะครับผม ตัวเล็ก ใหญ่ครับ แต้มห้าวันนี้นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมปล่อยนะครับมันเล็กมากนะครับไม่เอานะครับปล่อย ไป ไว้ให้มันโตก่อนนะครับมันเล็กเกินนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อ ก็ตั้งแต่บ่ายสามมานะครับ ยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่มีตัวกินเลย นะครับ ผมก็อยู่ๆก็ช็อตไปเฉยๆ นะครับ ก็ตกปลาเนาะก็ ทำใจนิดหนึ่งนะครับ บางทีปลามันมีช่วงเวลากินของมันนะครับ บางทีมันเข้ามากินแป๊บๆมันก็ออกนะครับ เหมือนที่ได้นะครับ กินพร้อมกันสองตัวแล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับ แล้วนานๆมาก็มีตัว นะครับ ก็ตกปลาก็ มันคาดเดายากเนาะนะครับ ผมสำหรับหมายธรรมชาติแบบนี้ นะครับ ก็เหลือแต่ดวงก็แล้วกันนะครับ มาตกปลาก็หลายๆอย่างสภาพอากาศ ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะครับ วันนี้ก็ ทำสุดความสามารถแล้ว นะครับ ผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจะเป็นยังไงนะครับ จะมีตัวเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะ เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ ผม ไปลุ้นกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ผมทำสุดความสามารถแล้ว นะครับ วันนี้ห้าแต้มนะครับ ปล่อยไปหนึ่งนะครับไซส์ไม่โตเท่าไหร่นะครับ เหลือ เอากลับกระชังนะครับสี่แต้มนะครับ เดี๋ยวส่งผลงานรวบยอดเลยครั้งเดียว นะครับ ผม ก็วันนี้ทำสุดความสามารถแล้วนะครับ ขอจากลาเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ผลงานวันนี้นะครับกินห้าทีนะครับปล่อยไปหนึ่งตัวนะครับตัวยังเล็กอยู่นะครับเอากลับแค่นี้สี่แต้ม นะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ